ส่วนแผ่นพับนะครับจะเป็นส่วนมากจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับว่านักเรียนว่าอนาคตนักเรียนอยากเป็นอะไรคืออันนี้คือแผ่นพับของผมนะครับคือว่า อยากเป็นนักธุรกิจว่าต้องเรียนอะไรตั้งแต่มัธยมของผมจะ ตั้งแต่มัธยมต้องอาจจะเรียนสายวิทย์คณิตศิลปะคำนวณศิลปะภาษาหรือการเรียนคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในมหาลัยว่าเราควรเข้าคณะอะไรให้เพื่อให้สอดคล้องกับอาชีพที่เราจะทำนะครับเช่น คณะเศรษฐศาสตร์ธุรกิจสาขาและการลงทุนนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น มหาวิทยาลัยที่แนะนำให้เข้าเรียนนะครับ โดยจะมีทั้งของภาครัฐแล้วก็ของภาคเอกชนนะครับ ส่วนโอกาสไปต่อในต่างประเทศนะครับผมได้หาข้อมูลว่ามหาวิทยาลัยในยุโรปส่วนมากอะดูแลใจใส่นักศึกษาเป็นอย่างดียุโรปเป็นทวีปที่ค่อนข้าง เล็กและมีการต้อนรับ ศาสนามากหรือประเภทแบบ ต้อนรับทุกคนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะมันมีหลายวัฒนธรรมซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนหรือ ความคิดต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดได้ครับ